สวัสดีครับพบกับวิชาพละศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับ กีฬาฟุตบอลนะครับ กีฬาฟุตบอลนะครับคุณครูก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับองค์ประกอบและกฎกติกานะครับของกีฬาฟุตบอล นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าองค์ประกอบและก็กฎกติกาพื้นฐานของกีฬาฟุตบอล มีอะไรกันบ้างนะครับแล้วท้ายคลิปนะครับคุณครู จะมีงานให้เรียนทำหนึ่งชิ้นงานนะครับ
กติกาฟุตบอลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูสนามแข่งขันกันนะครับ ขนาดสนามของสนามแข่งขันต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยใช้ความยาวของเส้นข้างนะครับ ต้องยาวกว่าความยาวของเส้นประตู ความยาวต่ำสุดนะครับคือ เก้าสิบห้า เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลานะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ หลานะครับ ความกว้างนะครับ ต่ำสุดนะครับ สี่สิบห้า เมตร หรือ ห้าสิบ หลา สูงสุด เก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลานะครับ เขตของประตูนะครับ เขตประตูจะทำไว้ตรงท้ายของสนามนะครับ แต่ละด้านคือจากขอบเส้นประตูด้านใดด้านหนึ่งนะครับ วัดออกไปตามแนวเส้นประตูแต่ละด้าน ด้านละ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ หรือ หก หลา และทำเส้นเป็นแนวตั้งฉากกับเส้นประตู ข้างในสนามนะครับ เป็นระยะ ห้าจุดห้า เมตร หรือ หก หลานะครับ เส้นทั้งสองเส้นนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกันเป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียว เขียนขนานกับเส้นประตู พื้นที่ภายในเขตเส้นเหล่านี้ เส้นจะเป็นประตูล้อมรอบนะครับ เรียกว่าเขตประตูนั่นเอง เขตโทษ เขตโทษจะทำไว้ส่วนท้ายของสนามแต่ละด้านดังนี้ จากขอบเสาประตูด้านในแต่ละข้าง วัดออกไปตามแนวเส้นประตูด้านละ สิบหกจุดห้า เมตร เส้นทั้งสองนี้จะเชื่อมต่อด้วยเส้นหนึ่ง ที่ขนานกับเส้นประตู พื้นที่ภายในเขตเส้นเหล่านี้นะครับ และเส้นประตูล้อมรอบเรียกว่าเขตโทษ ภายในเขตโทษแต่ละด้าน ทำจุดโทษ โดยห่างจากจุดกึ่งกลางระหว่างเสาประตู เป็นระยะ สิบเอ็ด เมตร หรือ สิบสอง หลานะครับ และทำส่วนโค้งเขียนไว้ด้านนอกเขตโทษ โดยรัศมีที่ห่างจากจุดโทษแต่ละด้านนะครับ เป็นระยะ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ หรือ สิบ หลานั่นเอง ในส่วนของส่วนโค้งมุมสนาม จากเสาธงมุมสนามแต่ละด้านให้เขียนเป็นหนึ่ง ส่วนสี่ของส่วนโค้งนะครับไว้ ด้านในสนาม โดยมีรัศมี หนึ่งเมตร หรือหนึ่งหลานะครับ ประตูนะครับตั้งฉากบนกึ่งกลางระหว่างเส้นประตูแต่ละด้าน ประกอบด้วยเสาสองต้น ที่ปักตั้งฉากไว้และวัดห่างจากธงมุมสนามนะครับเป็นระยะห่างเท่ากัน และมีความเชื่อมต่อในแนวนอนระหว่างทางเสาประตูนะครับ เจ็ดจุดสามสอง เมตร หรือแปดหลานะครับ ระยะทางจากส่วน ใต้คานนะครับถึงพื้นนะครับ สองจุดสี่สี่ เมตร หรือแปดฟุต เสาและคานประตูทั้งสองด้านต้องมีขนาดเท่ากัน และมีความกว้างและความหนาไม่เกิน สิบสอง เซนติเมตร หรือ ห้า นิ้ว เส้นประตูต้องมีความกว้างเท่ากับเส้นของความกว้างของเสาและคานนะครับ อาจติดตะข่ายไว้ที่ประตูและพื้นสนามด้านหลังประตู โดยต้องแน่ใจว่าติดตั้งไว้อย่างเรียบร้อยเหมาะสม และต้องไม่รบกวนการเล่น ของผู้รักษาประตูนะครับ เสาและคาน ต้องเป็นสีขาวเท่านั้น ต่อมานะครับมาดูคุณลักษณะของลูกบอลนะครับ และหน่วยการวัดกัน อย่างแรกนะครับลูกบอลต้องเป็นทรงกลม ทำจากหนังหรือวัสดุอื่นๆที่เหมาะสมนะครับ เส้นรอบวงไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตรหรือ ยี่สิบแปด นิ้ว ไม่น้อยกว่า หกสิบแปด เซนติเมตร หรือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ในขณะที่เริ่มทำการแข่งขันน้ำหนักไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สิบหก ออนซ์และไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยสิบ กรัมนะครับ หรือ สิบสี่ ออนซ์ ความดันลมเมื่อวัดระดับน้ำทะเลเท่ากับ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง นะครับ หรือเท่ากับ หกร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมต่อตารางเซนติเมตร หรือ แปดจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ปอนด์ ต่อตารางนิ้วนะครับ
ในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำหนึ่งชิ้นงานนะครับ คุณครูให้นักเรียนวาดภาพสนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดนะครับ ความกว้างความยาวแล้วก็รายละเอียดของเส้นต่างๆ นะครับ ตามตัวอย่างที่คุณครูมีให้ เลยนะครับ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเรียกเก็บนะครับ เพื่อมาเป็นคะแนนนะครับ งานชิ้นนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนในกลุ่มที่เรียนออนไลน์ที่บ้านทำนะครับ เพราะว่านักเรียนกลุ่มที่เรียนกลุ่ม A กลุ่ม B ที่มาที่โรงเรียนนะครับ เพื่อนๆเขาได้ทำในคาบไปแล้วนะครับ หรือว่านักเรียนกลุ่ม A B นะครับ คนไหนที่ยังไม่ทำนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยเขียนชื่อชั้นนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ